พี่ชายคนหนึ่งของผมบอกไว้ ผมยังคงแตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อย ผมยังชอบทำอะไรซ้ำๆเป็นระเบียบ พูดตรงจนคนอื่นตั้งตัวไม่ทัน และยังดูเหมือนหุ่นยนต์ในสายตาของใครอีกหลายคน แต่ผมรู้ดีว่าข้างในตัวผมต่างไปจากเดิม
หมอจะอธิบายขั้นตอนการผ่าตัดนะครับ ขั้นแรกเราจะผ่าแบบ vertical incision บริเวณ skin บริเวณหน้าท้องครับจากนั้นเราจะแบบแปะชั้น subcutaneous ครับ แล้วก็
พอค่ะคุณหมอคะฉันฟังภาษาคุณหมอไม่รู้เรื่องค่ะพูดให้ฉันเข้า
ใจเย็นๆก่อนนะครับ หมอขอนึกแป๊บนึงครับ
ผมมีความสุขดีที่ได้ทำในสิ่งที่ผมชอบมากๆ คือการรักษาและผ่าตัด และยังคงหาคำตอบว่าหมอที่ดีต้องเป็นยังไง ผมเคยอยากเป็นในสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าปกติ หรือไม่ก็คิดว่าคนอื่นควรเข้าใจในสิ่งที่ผมเป็น แต่พอคิดแบบนั้น ผมพบว่า มันทำให้ผมต้องเจ็บปวดกับความคาดหวัง จนในที่สุดผมก็เข้าใจแล้วครับ ว่าสิ่งที่ผมต้องการมันธรรมดามากๆ แค่ใครสักคนที่เชื่อมั่น และเห็นความพิเศษในตัวเรา แค่ไม่กี่คนที่จะพูดว่าเชื่อในตัวผม